ไง
ครับไอ้ล่าปกติถ้าติดเยอะอย่างนี้ไอ้ล่าคิดว่าไงครับ
ก็ที่ของเจ้าอื่นจะแตกยังไงครับ
แตกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็สรุปว่าวันนี้เราได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเปลือกหนาถูกต้องไหมฮะ
ครับครับ
แล้วไอ้พวกโบรอนแคลเซียมพวกนี้ได้ใช้ไหมครับ
ผมก็ใช้ตัวเก่า <laughs> เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิม
ครับ
ก็คือชุดฉีดพ่น
ฉีดพ่นอะไรครับ
ฮะ แล้วได้บวกซื้อไอ้แคลเซียมเดี่ยวพวกโบรอนเดี่ยวมาผสมไหมฮะ
สมนิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหมฮะใส่ไปด้วย
ไม่ ได้ใส่อย่างอื่นเลย
ครับ ขนลุก <laughs> นะฮะข้างล่างข้างบนเหมือนกันหมดครับ
ข้างล่างไม่มีร่วงเลยตามหลักที่เยอะร่วงนั่นน่ะ
ลงเยอะกว่านี้เนาะ แล้วไอ้ล่าคนที่เขามาซื้อเขาไม่ถามว่าใช้อะไร
ก็เขาเข้ามาดูเขาผมเรียกก็ประมาณ600,000น่ะเขาก็ต่อนิดเดียวไง
ไม่หมายถึงเขาถามเราไหมว่าเราใช้อะไรทำไมมันดกอย่างนี้ทำไม มันสวยอย่างนี้ครับ
ครับเขาก็ใช้เขาบอกว่าผมเนี่ยใช้ตัวพ่นสี่ตัว สี่
สี่ตัวสี่สหายเนาะ
ตัวเนี่ยผมว่าแขนด้วยเงี้ย
อ่าฮะ
เนี่ย ผมก็บอกเขาไปไง
อืม